ในขณะที่แบบเราต้องตื่นมาให้กำลังใจคนทุกวันเนี่ย แต่ว่าตัวเองอะ <laughs> เจอเรื่องหนักอยู่เลย เดี๋ยวคนนู้นป่วย เดี๋ยวคนนี้ป่วยเรื่องการเงินอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบอาจจะเป็นช่วงที่หนักในช่วงนั้นด้วยครับ
ใช่เรื่องคุณยาย
ใช่ครับผมเป็นคุณยายนี่เป็นช่วงที่อ่าปั๊มพึ่งเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆมีเงินมากๆ
อืม
เฟื่องฟูเลย มันเป็นช่วงพิสูจน์ตัวเองครับ อย่างที่ปั๊มบอกว่าผู้ใหญ่เขาไม่ได้เชื่อมั่นว่างานศิลปะมันมีเงินกิน ตอนนั้นมีทุกอย่างครบเลย แต่ปรากฏว่าอยู่ดีคุณยายก็เป็นมะเร็ง มันก็เป็นช่วงที่เรารู้สึกอ้าวกำลังจะดีแล้วใช่ไหมในขณะที่ปั๊มต้องตื่นปุ๊บ ฮึบ ไป วาดรูปให้กำลังใจ
อืม
เราก็ต้องบินหรือนั่งรถกลับไปหาคุณยายซึ่งป่วยเป็นมะเร็ง
อืม
ตอนนั้นความฝันเดียวของยายปั๊มก็คือ อยากเห็นชายผ้าเหลือง มันก็แบบโอเค ต้องบวชให้ได้ แต่ทีนี้ด้วยความอีโก้ก็รู้สึกว่า แต่ยายไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวปั๊มจะเก็บเงินบวชเพราะปั๊มมีอาชีพละ
อา
แต่ว่าทุกอย่างมันไม่ทันฮะ เพราะว่า เหมือนปั๊มเก็บเงินอยู่ เก็บเงินเต็มที่ละ เดี๋ยวจะบวชให้ยายเห็นที่บ้านก็โทรบอกเลยว่าปั๊มไม่ทันละ
อืม
คือมะเร็งมันลามเยอะละ ต้องบวชเลย เพราะตอนนั้นคุณยายแบบ
ไม่ไหวแล้ว
เริ่มนอนอยู่บนเตียงไงครับผมก็เลยแบบต้องกลับบ้านแล้วไปบวชด่วน
อืม
ก็เลยกลายเป็นบวชงานบวชที่เศร้ามากในชีวิตปั๊ม พอบวชเสร็จปุ๊บไม่กี่เดือนคุณตาคุณตาก็เสีย เหตุการณ์ที่ตาเสียปั๊มจำได้มากสุดคือคุณตาเสียประมาณตีห้า
ครับ
ปั๊มต้องตื่นเช้าเพื่อบินไปงานหนังสือต่างจังหวัด
อืม
ตอนนั้นคือร้องไห้จนแบบตาแดงเลย
คือเรานัดเขาไว้แล้ว เราลงคิวไว้แล้วใช่
นะเขาไว้แล้วครับผมใส่แว่นตาอ่ะฮึบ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 บุ๊ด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  คำถามแรกในวันที่ตาเสียที่ขึ้นเวทีพิธีกรเขาไม่รู้นะเขาก็ถามปกติ ความสุขของคิ้วต่ำคืออะไรคะ ตอนนั้นคือแบบ เอาไงดี <laughs> ใช่ครับมันเป็นความรู้สึกอย่างนี้จริงๆแล้วมันก็แบบ ไม่ไม่ไม่ถ้าตาอยู่ตาต้องรู้สึกว่าเราต้องมืออาชีพเนี่ย
อืม ๆ
มันก็เลยแบบ ความสุขคือการที่อะไรก็ว่ากันไป
อา
ปั๊มชอบรู้สึกว่าคนเขียนบทชีวิตปั๊มน่าจะเป็นแบบคนเขียนบทที่เก่ง
อืม
เขาจะไม่ปล่อยให้ทุกอย่างมันราบรื่นมันสนุกอะ
อืม
บางช่วงก็เป็นซิทคอม <laughs> บางช่วงก็เป็นแบบโอ้โห dark ดราม่าอย่างเงี้ย
แล้วดึงตัวเองกลับไป จนผ่านมาถึงวันนี้ได้ยังไง?
ตอนนั้นปั๊มปั๊มไม่หลอกตัวเองนะพี่อาร์มอย่างหนึ่งที่ปั๊มรู้สึกคือปั๊มทุกข์ก็คือทุกข์ ปั๊มไม่เคยมานั่งแบบปั๊ม สู้ๆนะปั๊มผ่านไม่ได้ไม่ปั๊มยอมปั๊มทุกข์อยู่ ทุกข์มากๆไม่มีใครไม่ทุกข์เพราะสูญเสีย
อืม
การยอมรับความจริงในขณะนั้นอะมันทำให้เราดีขึ้นได้เร็วขึ้น แต่ยิ่งเราหนีว่าไม่ทุกข์อ่ะไม่ได้ชีวิตมันคือแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ ความทุกข์มันมีตะกอนอยู่ข้างใน
อา
มันก็จะค้างอยู่อย่างเนี้ยเราก็จะรู้สึกกับมันตลอดเวลาแต่มันจะยอมรับว่าปั๊มทุกข์ ปั๊มเครียดปั๊มรู้สึกว่าสิ้นหวังกับชีวิตมากเลย
โอ้โฮ
ทำไมมันเกิดกับเราแบบนี้แต่ปั๊มให้เวลาตัวเองนิดเดียวไม่อยู่กับมันนาน
อา